ของพี่ไม่เยอะ แต่ก็คือว่าพี่ไปแนะนำเพื่อนอีกต่อหนึ่งเขาก็ลงไปวัน50,000วันเดียวก็โดนเลย
หญิงคนนี้เป็นหนึ่งในผู้เสียหายที่ถูกชักชวนให้ลงทุนหารายได้เสริมผ่านแอปพลิเคชัน ชื่อ เทสโก้ ไม่เต็มเวลา เธอระบุว่าด้วยชื่อแอปพลิเคชันคล้ายกับชื่อบริษัทชั้นนำที่มีความน่าเชื่อถือ ใช้สีและลอกเลียนแบบโลโก้ ประกอบกับผู้ชักชวนเป็นคนสนิททำให้ตัดสินใจลงทุนได้ง่าย ครั้งแรกลงทุนหรือเรียกว่าใช้เงินเปิดหน้าร้านขั้นต่ำ500 บาทภายใต้เงื่อนไขต้องทำการกดสั่งซื้อสินค้าผ่านแอปพลิเคชัน ลักษณะคล้ายแอปจำหน่ายสินค้าออนไลน์ชื่อดัง วันละ 50 รายการ โดยไม่ต้องออกเงินซื้อจริง เพื่อเป็นการปั่นยอดให้กับสินค้านั้นๆ ได้รับค่าตอบแทนหรือค่าคอมมิชชั่น ตามอัตราส่วนเงินลงทุน เช่นลงทุนขั้นต่ำ 500 บาท ได้ค่าตอบแทน 10-25 บาทต่อวัน ลงทุน 5,000 บาทจะได้ค่าตอบแทน 150-250 บาทต่อวัน แต่ถ้าเพิ่มเงินลงทุนเป็น 10,000 บาท จะได้รับค่าตอบแทนสูงถึง 300-500 บาทต่อวัน ทำให้ผู้เสียหายส่วนใหญ่ถูกชักจูงใจจากเริ่มลงทุนขั้นต่ำไปจนกล้าลงทุนถึงหลักแสนบาท
คนโดนเยอะนะ แต่บางครั้งคือด้วยความที่ว่า กลัวมีปัญหากับครอบครัวบ้างล่ะ กับหน้าที่การงาน เขาก็เลยจะไม่ค่อยออกมากันค่ะ บางคนก็โดนหลักพัน ไม่ถึงหมื่นอะไรเงี้ยเขาก็กลัวแบบเสียเวลา ประมาณนั้นค่ะ
มันก็เลยเป็นช่องว่าง
ใช่ใช่ค่ะ
ความเสียหายเกิดขึ้นต้นเดือนมกราคมหลังแอปพลิเคชันเปิดให้ลงทุนมากขึ้นด้วยการจัดโปรโมชั่นเติมมากได้มากเช่นเติมเงิน 1,000 บาทได้รับโบนัสเพิ่มอีก 1,000 บาททำให้ผู้เสียหายที่เคยลงทุนและสามารถถอนทุนคืนได้จริงหลงเชื่อและเพิ่มเงินลงทุนมากขึ้น แต่หลังจากนั้นกลับพบว่าไม่สามารถถอนเงินได้อีก
มีโปรโมชั่นมาว่า เติม 1,000 รับเพิ่มอีก 1,000 จากทางแอปมาค่ะแอปจะเติมเข้าให้ค่ะ ก็น่าจะประมาณช่วงนั้นค่ะที่ว่า เริ่มจะออกมาแบบ ว่าทำไมถอนไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะมีความผิดปกติเกิดขึ้น แต่บางคนก็จะพอรู้บางคนก็ไม่รู้ก็เติมเข้าไปละ
ค่ะ
ตัวลักษณะ การทำงานของเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
The Exit ได้รับข้อมูลที่เปิดเผยให้เห็นกลลวงของขบวนการนี้
ไม่เจอมันจะเป็นชื่อ YouTube มากกว่าค่ะแล้วมันจะมีลิงก์อยู่
เริ่มต้นจากการจัดตั้งบริษัทปลอมจัดทำแอปพลิเคชัน
ก็คือเทสโก้นี่คือแอปเลยนะคะ
หาสมาชิก อ้างรูปแบบธุรกิจ
ก็คือ เราอยู่ตรงช่องสมา
ว่าสมาชิกจะได้รับค่าตอบแทนจากบริษัทหลังจากทำงาน และบริษัทหรือแอปเองมีรายได้จากร้านค้า สร้างความน่าเชื่อถือเรื่องแหล่งที่มาของรายได้ แต่เมื่อผู้เสียหายตรวจสอบไปยังร้านค้าที่ถูกนำชื่อมาแอบอ้าง
เสร็จแล้วเราสามารถเข้าจะเปิด
ได้รับคำตอบว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ปลดล็อกให้ ค่ะแล้วก็เข้าไปกดตรงนี้ได้เลยอันนั้นก็ไป
สอดคล้องกับข้อมูลที่ผู้เสียหายระบุว่าการสั่งซื้อสินค้าตามเงื่อนไข
ดูในบริการ เทสโก้เข้ามาแล้ว อันนี้คือเรา
ไม่ได้เป็นการเข้าไปซื้อผ่านระบบออนไลน์ของร้านค้านั้นๆ
วันหนึ่งเขาให้ปั่น 50ครั้ง
แต่เป็นการกดปั่นยอดผ่านแอปพลิเคชันเทสโก้ไม่เต็มเวลาที่ถูกสร้างขึ้น
พอครบ 50แล้ว ไม่มีคนไหนโอน วิธีการเล่นคือเราไปรับคำสั่งซื้อจากตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
พอเรากดปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้านี้ค่ะมันจะรันสินค้าให้พอรันสินค้าปุ๊บมันจะขึ้นเป็นยอดรวมคำสั่งซื้อต่อครั้งนะคะ
อืม อืม
ต่อครั้งสมมุติว่า 2,862 บาทเขาจะ
มันจะเป็นสินค้าสามตัวนี้
ใช่ค่ะแต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นชื่อสินค้านะคะมันเป็นชื่อเป็นโลโก้ค่ะ
อ่า อ๋อ
เสร็จแล้วเขาก็จะคำนวณมาให้ว่ายอดเท่านี้เราจะได้คอมมิชชั่นเท่านี้
อ่าเข้าไปซื้อเลย
ผู้เสียหายระบุว่ากลุ่มขบวนการนี้ยังสร้างเงื่อนไขผลตอบแทนในรูปแบบการสร้างเครือข่าย
ก็เราเข้าไป ดูในพวก Lazada Shopee ใช่ไหมคะข้างล่างมันจะเห็นเขาเขียนว่าผู้ซื้อแล้ว
หรือให้สมาชิกหาลูกทีม
บางร้านมันเยอะ
เพื่อให้มีรายได้จากทั้งการปั่นยอดเอง และค่าตอบแทนจากลูกทีม ทำให้ผู้เสียหายขยายวงกว้างในระยะเวลาอันรวดเร็ว อย่างกรณีของตัวเธอเอง ระยะเวลาเพียงแค่ 14 วัน ขยายลูกทีมได้มากกว่า 20 คน
คนที่เป็นเพื่อน ในเฟซเขาก็ในไลน์ค่ะบอกว่าให้ลงทุนเท่านี้นะเดี๋ยวเขาจะเอาเงินไป
ความเสียหายรวมกันมากกว่า 100,000บาท ลักษณะผลตอบแทนที่ถูกกล่าวอ้าง คือแม่ทีมจะได้รับผลตอบแทนจากลูกทีมระดับ 2 ที่ร้อยละ 12 และลูกทีมระดับ 3 ที่ร้อยละ 6
คุณเขาลอง
ผู้เสียหายระบุว่าหลังมีปัญหาแอปพลิเคชันได้ปิดหนี
ใน ไลน์ เชื่อเลย
รวมถึงปิด Open Chat Line ที่ใช้ส่งเอกสารหลักฐานการโอนเงินต่างๆเมื่อค้นรายชื่อบัญชีที่ผู้เสียหายโอนเงินไปกว่า
พอเรากดปุ๊บมันก็จะ ขึ้นหน้านี้ค่ะ จะรันสินค้าให้
10 บัญชี พบว่าส่วนใหญ่เป็นบัญชีม้า หรือบัญชีที่มิจฉาชีพใช้ ด้วยการว่าจ้างให้บุคคลอื่นเปิดบัญชีแทน
บัญชีของคนโกงคนหนึ่งที่เราติดต่อได้นะคะเขาอยู่แถวต่างจังหวัดแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าคนในหมู่บ้านเขาอ่ะเป็นชาวต่างชาติไม่สามารถเปิดบัญชีได้
อืม
เขาก็เลยไปเปิดให้ซึ่งได้ค่าตอบแทนส่วนหนึ่ง
ตอนนี้คือเขารู้แล้วว่าบัญชีเขาถูกเอามาใช้กับแอปพลิเคชันนี้
เขารู้แล้วว่าเอามาถูกใช้กับสิ่งที่ผิดกฎหมาย
หลังจากแอปพลิเคชัน เทสโก้ ไม่เต็มเวลาปิด พบว่ามีแอปพลิเคชัน เทสโก้ สีม่วงเปิดขึ้นมาใหม่ ใช้วิธีการและกลลวงในลักษณะเดียวกัน เพียงแค่เปลี่ยนหน้าแอปเพื่อหาเหยื่อรายใหม่
ปิดหนีไปแล้วโดนไป5,000
ล่าสุดผู้เสียหายบางส่วนได้แจ้งความไว้ตามท้องที่ต่างๆ และรวมตัวยื่นเรื่องไปยังกรมสอบสวนคดีพิเศษ และจะเดินทางไปร้องเรียนยังกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เพื่อเร่งหาความเชื่อมโยงไปยังผู้อยู่เบื้องหลังแอปพลิเคชัน ที่สร้างความเสียหายขณะนี้แล้วมากกว่า 15 ล้านบาท วิลาสินีสุภรส ThaiPBS รายงาน